ครับ สวัสดีครับผม พี่ๆเพื่อนๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผม พอดีมีเหรียญ ปีห้าหนึ่งนะครับ เหรียญสิบในรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญสิบบาทสองสี เป็นเหรียญที่พบเจอมานานแล้วนะครับ แต่ว่า ส่วนมากก็จะเจอปีสี่เก้ามากกว่านะครับ แต่นี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นเหรียญอะไรมาชมมาดูกันได้เลยนะครับ ครับผมกลับเข้ามาแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่อง เหรียญกษัตริย์ไทย คอยไทย Official ด้วยนะครับผม ก็วันนี้มี เหรียญสิบบาทครับ ด้านหลังก็จะเป็นวัดอรุณนะครับ วรารามเหมือนเดิม เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงไหนเอ่ย เห็นไหม ตรงแม่น้ำนะครับผม ด้านหลัง ด้านหน้าก็เป็น อ่า รูปพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้า นะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็เป็นเหรียญปีห้าหนึ่งเป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ถ้าเกิดเจอเป็นบล็อกพระเศียรใหญ่ก็จะมีราคาอีก ราคาหนึ่งนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมีไหมครับผมแบบนี้ ปีห้าหนึ่งนะครับ พบเจอไหม ยิ่งเรือใหญ่ ยิ่งมีราคานะครับ อันนี้ผม ผมมีหลายเหรียญเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนมากจะเป็นปีสี่เก้าเรือใหญ่ๆ เป้งๆเลยนะครับ ก็นี่ผมเพิ่งเจอ นะครับ มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนครับ อนาคต ผมอาจจะ รับ เพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยัง ไม่ประกาศรับนะครับ แต่ว่าลงมาแบ่งปันให้ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูก่อนนะครับ ว่าปีนี้ก็มีเหรียญที่เป็น เหรียญเรือนะครับ น้ำมีเรือนะครับ นะครับผม ก็ นี่ครับ ไม่มีอะไรความแตกต่างมากมายนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน่าจะมีกันอยู่ในมือแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเพิ่งทำช่องมาใหม่นะครับ เดี๋ยวก็อนาคต ผมมีกิจกรรมด้วยนะครับ ถ้าเกิด ประกาศตรงนี้เลยก็ได้นะครับ จาก อี พี นี้เนาะ คลิปนี้เลยว่า ถ้ามีผู้ติดตามกด Subscribe ถึง หนึ่งพัน ซับ ผมก็จะแจก นะครับ มีของรางวัลจะแจก แต่จะสุ่มแจกว่า ท่านไหนเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็อนาคตนะครับ อาจจะได้เหรียญ rare item ก็เป็นไปได้ หรือเป็นธนบัตร ที่ทุกคนตามหากันอยู่ หรือบางครั้งอาจจะราคาไม่สูง แต่ ถ้าเป็นนักสะสมจริงๆ ก็ ก็คงอยากจะมีไว้ อยากจะเก็บไว้นะครับผม ผมก็เตรียมไว้แล้วแหละ แต่ว่า เดี๋ยวรอ รอซับถึงที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวก็ค่อยแจกนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็เป็นเหรียญที่พบเจอ จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ แต่ปีนี้ ก็พบเจอได้น้อยนะครับ มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนครับผม เหรียญนี้มีคนให้ผมในราคาที่เกินหน้าเหรียญก็ เกินประมาณสามเท่านะครับ ก็คงประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทที่เขาให้มา เพราะว่าเรือมันเป็นเรือเล็กนะครับ มีให้มาแต่ว่าผมยังไม่ได้แบ่งปัน เพราะว่า ผมอยากจะเก็บไว้มาให้เพื่อนๆพี่ๆดูว่า ปีนี้ก็มีเรือได้เหมือนกันนะครับผม ปีห้าหนึ่งนะครับ พอทิ้งช่วงไปสองปี ปีสี่เก้า ปีห้าศูนย์นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ เหรียญกษาปณ์ไทย คอยไทย Official นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อนาคตมีแจกของรางวัลแน่นอนนะครับ ไม่ต้องมีค่าส่งครับ ส่งให้ฟรีเลยครับ ขอแค่ที่อยู่มา เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่วยแชร์ด้วย ช่องเล็กๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไอ้หนุ่มเมืองเหนือขอกราบลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ กับคำว่าสวัสดีครับ